มีงานอยู่เมืองนอกสิจะไปเมืองนอก กับบริอยากจัดวันเกิดแต่วันธรรมดาดอก แต่ว่ามันกับปีละเทือคนนอกเกิดมาปีหนึ่งกับมันเกิดปีละเทือ <coughs> ปีละเทือ คนเราเกิดมาก็ปีละครั้ง โอ้เนาะ แต่ว่ารุ่นนี้ฉันไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะ เขายังอยากไปข้างหลังข้างหลังแคบแม่งเลย
แค่อยู่มันสำหรับ สองคนแต่ว่ามันมันเผื่อเผื่อมีเพื่อนเฉย
เดี๋ยว สาขาขอนแก่นพี่น้อง หืม ลอดช่อง คอยหน่อยสิบ่อย่างไร คอยบ่อย่างไรแต่คอยจะบอกแล้วก็ว่าคอยให้ดีที่สุดแล้ว ในภาคของข่อยทุกเรื่องเล่า อันนี้ไม่รู้นะครับว่า เอาจริงแล้วก็ไม่รู้นะครับว่า ไอตาโตเกียวจะได้มาวันเกิดไหมอันนี้บอกตัวว่าโบลูเพราะว่า เขาบอกตรงละว่ามันกับตรงวันธรรมดา มันตรงวันธรรมดา ซึ่งเราก็ได้ ขอไปแล้วขออนุญาตไปแล้ว นี่แฟนว่า เบิ่งว่าอยากด่ามงด่ามาอย่างนี้พี่น้อง บอกคือฟังอือว่า เฮากับบ่ค่อยดูยุ่งลูก แมนอยู่สุกร์เสาร์ที่บ่ได้ไปรับแต่ว่าปีมีงาน มันก็ว่างตรงมือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ข่อยบ่ได้อยากข่อยบ่ได้อยากไปเฮ็ดมันเกิดให้เขาดูข่อยล่าโรงเรียนดอกพี่น้อง อืม แต่ว่า มันแบบจำเป็น มันจำเป็น ทุกอย่างก็จองไปแล้วไหม ทุกอย่างก็จองไปแล้วด้วย <coughs> ว่าวันนี้บ่ได้ <coughs> ว่าวันนี้บ่ได้อยากไปเรื่องมันเล่าเป็น ตะมงดราม่าอย่างดอก เพราะอยากเอาใจกันนะล่ะ เข้าไปแล้ว เปิดซื้อล่ะว่ามัน ไม่ให้ลา เพิ่นบ่ให้ลา ศุกร์เสาร์เอ้ยศุกร์เสาร์อาทิตย์มาได้ แต่จันทร์ไม่ให้ลา บังเอิญใช้คำว่าแต่ที่วันจันทร์บัดนี้ บังเอิญคำว่าแต่ที่วันจันทร์บัดนี้ เพิ่นบ่ให้ลาโรงเรียน ก็เจรจาบางตัวหนึ่งก็บ่ให้ลา ถึงขอร้องถึงขอความร่วมมือบ่ให้ลา ก็ไปไปโทรหาโรงเรียนเอง มันปนันตีเด็กหน่อย อายุห้าปี มันปนันตีมันเป็นสอบโอเน็ตตีหรือยังไงนี่มันสอบ สอบชิงทุนตีหรืออย่างยังไง เอาอันบอกมันตัวนี้ไม่บอกกู
<laughs> ยกดื่ม
มันบ่ให้ลา บ่ให้ลาจะบ่ได้มาตัว ปีละเทื่อไหม ศุกร์เสาร์เขาไม่ได้ห้ามหรอกเขาบอก เสาร์ที่เขาไม่ห้าม อันนี้เขาก็บอกอยู่นะ เดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวจะบอกพูดไปหมด <coughs> เสาร์อาทิตย์เขาก็ไม่ห้าม <coughs> คอยได้ว่าคอยต้องหาคู่ โรงเรียนเขาน่าจะไม่มีปัญหาหรอก <coughs> เพราะคุณก็มาย้ายโรงเรียนกลางคันอีก คอยน้ำอยากเมืองหลายบอกไปแล้วก็ว่าว่าแต่มันก็ต้องบอก เอฟ ซี นำ เอฟ ซี เขาก็ถามเมื่อเรา <coughs> อืม ตอนนี้ขอเบอร์ไปเพิ่นมาทำไม เพิ่นบอกว่าเพิ่นขอเรียกเบอร์ข่อยเพิ่นว่าคุยโทรกลับมาหาข่อย โรงเรียนมันลาได้อยู่ มันเพิ่นเด็กลาบ่ข้างหลัง ค่าที่มันกระจายคืนหนึ่งอยู่ไหนสู ค่าเรียนดูกระจายอยู่ไหม หรือไม่สีไม่เสียงอย่าง ปีละเดือน เจรจาไป <coughs> เจรจาผ่านไปแล้วนะ เพิ่นไม่ล่ะ ข่อยก็เรียกว่า ข่อยบ่ยอมด้วยสักขันมาบ่ล่านี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ยอมเหมือนกัน เพิ่นก็บ่ยอมเหมือนกันเพิ่นมา อ้าว อันนี้มีความสุขที่เอากันดอก บ่อยากไปวุ่นวายหยังดอกแต่มันก็ ปีละเทื่อมันก็โพดไป อย่าลืมมากินกาแฟที่ฟินแลนด์คาเฟ่นะครับ ลาได้ค่ะจากเขาเป็นครูเช่นกัน ผมก็รอเบอร์จากครูผมก็รอเบอร์จากนี่แหละ ที่ผมถาม ถ้าได้เบอร์คุณครูแล้วส่งมาให้หน่อยนะคะ โรงเรียน เขาเสร็จงานกี่โมงจะโทรไปเองจ้า ป้ามเหรียญหนังมันจะกลนไว้ก็ได้ ไปห้องดนตรีไม่กี่คำ ฝากฟิเลคาเฟ่ด้วยนะครับทุกคนฝากฟิเลคาเฟ่ด้วย สาขาขอนแก่นนะครับมีเค้กมากมายนะครับมาแวะทานได้นะครับ ได้ครับผม <laughs> นาตีโชคเค้กค่ะรีวิวเค้กครับ นี่นะครับมาทานได้เลยนะครับใครอยู่แถวนี้
พี่น้องมานี่ แล้วช่องใบเตยเยอะนะครับ มาไหลแห้ง
ขอบคุณนะครับ
เค้กเข้าเยอะๆวันนี้เค้กเข้านะครับ
มาเอาให้ไหน
แค่โดนัท อันนี้ก็เป็น story นะครับ
<laughs> พูดหน่อยบอ ลอดช่องเยอะนะครับวันนี้ลอดช่องเข้านะครับ ลอดช่องหลายอย่างวันนี้เป็นเค้กลอดช่องวัดเจียดนะครับไป ไปก่อนเด้อ อ๋อ ถ้ามาก็จะเห็นบาริต้าคนนี้นะครับ กับบาริตี้นะครับ บาริตี้กับบาริต้า ครับผม สาขาขอนแก่นอยู่ใส่อยู่ ครับผมบ๊ายบายครับ อัน สาขาอยู่ไหนอยู่หน้าโรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม นะครับขอบคุณนะครับ อยู่หน้าโรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม พี่น้อง จริงๆแล้วก็ว่าไม่อยากจะพูดแต่ว่ามันมันอย่างที่เห็นเนาะ อย่างที่มูเจ้าเห็น เดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวเดี๋ยวแค่รอโทรหาครูครับรอโทรหาครูแล้วคุยกับครู มันเป็นย้ายโรงเรียนใหม่ด้วย โรงเรียนกับหัวตะใหญ่ไหม แต่ถึงกระไรนั้น ผมก็ออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างอยู่นะครับ อย่างละครึ่งหมดทุกอย่างนะครับ ก็หลายแสนหลายล้านอยู่นะครับ เพราะว่าอย่างเราพี่น้องเอาตามกันยื้ออะไรได้เพราะใดกัน เพราะว่ากันดอก ข้านเบ้าข้านปะทุปะทะกัน เพื่อนก็บอกอยู่ว่าธรรมดาเพื่อนบอกเพื่อนบอกอยู่ว่าธรรมดาเพื่อนไหนมาไอ้วันศุกร์เสาร์ที่ไหนมา เพื่อนก็ว่าให้เขาเลื่อนใส่วันที่นี่มันก็มันก็บอกบ่ได้มันก็เลื่อนบ่ได้เนาะก็รู้อยู่แก่ใจว่างานอย่างสิมันเลื่อนบ่ได้ ทุกอย่างมันถือกำหนดแม่ สิบสองมิถุนายนเนี่ยก็กำหนดเก้ามิถุนายนก็กำหนดล่วงหน้าเป็นเดือนแล้วนะจองกว่าจะสรุปกว่าจะโพสต์ได้ก็เป็นเดือนอยู่ เหตุผลที่เขาต้องเริ่มป่งเริ่มอย่างแต่ว่ากับ วันวันวันโอกาสดีๆเราเราก็อยากให้ลูกเรามาหาเรานั่นแหละเราก็ไม่ว่าอะไรหรอก โอกาสดีๆเพื่ออะไรสิบ่อยากให้ลูกเขามา เขาก็บ่เคยไปเพิ่นขอความร่วมมืออย่างมากเขาก็เห็นหมดทุกอย่างนั่นแหละ อืมขอความร่วมมืออะไรมาเราก็ทำไปทำให้หมดทุกอย่างเราก็ไม่เคยว่าจะไปว่าอะไรหรอก เพราะต่างคนต่างอยู่ต่างอาศัยกันแล้วกินอยู่ใครมันแล้ว ไม่ใช่ว่าจะไปรบกวนอะไรกันแต่ว่า ก็บอกดีๆก็เพิ่นมีลาขอความร่วมมือแน่เอามาได้บ่ปีละเทื่อได้บ่ อืม ทางพุ่นขอความร่วมมือหยังทางพี่ก็ร่วมมือนำเด้อเขาว่า อืม ก็บ่ได้ว่า เว้าบ่ม่วนว่าหยังแล้วเว้ากันดีๆนี่ล่ะเว้ากันเป็นกันนี่ล่ะเอาเว้ากันแต่กันดีๆว่า มันลาบ่ได้ตีมือเดียวนึงมามันเกิดพอขอลาแปดเก้าสิบบ่ได้ตี บินไปส่งเพิ่นก็ว่าลาไม่ได้ไม่ให้ลา ใหญ่ต้องใหญ่มือหาเอานะ มันใหญ่จะจังไดล่ะก็รู้อยู่ชีวิตศิลปินนักร้อง นี่เด้รถเบนซ์นี่ ใครมานะติ
กลับแล้ว มา แน่นอนนะครับ
คุณโกกีเขาอยู่นี่
ใช่แล้วหมดแล้ว
โกกีเพิ่นก็สิ
ไปไปงานงาน
อยากได้รถเบนซ์ก็ได้บุเพิ่นมาวนเอารถเบนซ์
ครับมันจะไปงานแล้วออกมาดูนิดนึงมันจะไป ครับครับ
พี่โกอยู่นี่บอก
อ่า ครับโอ้โห
ฟังออกกินอะไรอยู่นี่ไปมันกลับไป
ไม่ใช่เอกสารแล้วหรอ
โอ้
จำมั้ยเหรอ ไปเห็น
ได้ถึงยัง